ในปี 2026 โลกแห่งเทคโนโลยีการบินไร้คนขับกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มโดรนทางการทหารและการสอดแนม ซึ่งประเทศเกาหลีใต้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำด้านนวัตกรรมในตลาดโลก ล่าสุดบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI ได้เปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อ KUS-FS ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งภารกิจทางทหาร การลาดตระเวนและการสอดแนมระยะไกลด้วยคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด KUS-FS กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ KUS-FS มีลักษณะภายนอกที่สะดุดตาโครงสร้างเพรียวบางทรงตัวได้ดีในทุกระดับความสูงปีกมีการออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน โดรนรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเทอร์โบแฟนที่เงียบและทรงพลัง มีความสามารถในการบินได้นานต่อเนื่องสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องลงจอดเพื่อเติมพลังงาน และยังสามารถบินได้ที่ระดับความสูงเกิน 50,000 ฟุต ซึ่งสูงกว่าระดับการบินปกติของเครื่องบินพาณิชย์ ทำให้สามารถปฏิบัติการในเขตอากาศที่ปลอดภัยจากระบบต่อต้านอากาศยานของศัตรู ระบบควบคุมของ KUS-FS ได้รับการพัฒนาให้รองรับการบังคับจากระยะไกลผ่านดาวเทียม รวมถึงมีโหมดอัตโนมัติที่สามารถกำหนดเส้นทางล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ โดยมีระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และสามารถตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางหรือลดระดับเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติการ หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ KUS-FS คือกล้องตรวจจับหลายคลื่นแสงที่ติดตั้งไว้ที่ส่วนหัวของโดรน กล้องนี้สามารถทำงานได้ทั้งในสภาวะแสงปกติ แสงน้อยไปจนถึงในยามค่ำคืนโดยให้ความละเอียดสูงระดับ 8K และสามารถซูมได้แบบออปติคอล 40 เท่าเหมาะสำหรับภารกิจในการตรวจการพื้นที่หรือการติดตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ SAR ที่สามารถสแกนพื้นผิวได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีหมอกหนา ระบบอาวุธที่ติดตั้งใน KUS-FS เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ โดรนสามารถบรรทุกอาวุธน้ำหนักรวมถึง 500 กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นมิสไซล์นำวิถีขนาดเล็ก หรือระเบิดความแม่นยำสูงซึ่งสามารถสั่งยิงจากระยะไกลได้ KUS-FS ยังสามารถติดตั้งระบบแจมสัญญาณเพื่อตัดการสื่อสารของศัตรู และระบบป้องกันตนเองด้วยอินฟราเรดเซนเซอร์เพื่อหลบหลีกมิสไซล์แบบยิงตามความร้อน ภายในของ KUS-FS ถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดและปรับเปลี่ยนโมดูลได้ตามลักษณะภารกิจ เช่นการเปลี่ยนกล้องให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศ หรือการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับรังสี นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนรุ่นอื่น และระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน เพื่อสร้างเครือข่ายการรบแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในสงครามยุคใหม่ที่มีการใช้ข้อมูลและความเร็วเป็นปัจจัยหลัก เรื่องของความปลอดภัยในการบินก็ได้รับความสำคัญอย่างมาก KUS-FS มีระบบป้องกันการแฮ็กข้อมูลด้วยการเข้ารหัสระดับสูง และยังสามารถตั้งค่าให้ลบข้อมูลโดยอัตโนมัติหากถูกสั่งปิดระบบจากศูนย์บัญชาการหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ตัวเครื่องยังสามารถบินกลับฐานโดยอัตโนมัติหากขาดการติดต่อจากศูนย์ควบคุม ในแง่ขององค์การใช้งานจริง KUS-FS ได้เริ่มทดสอบภาคสนามในหลากหลายภูมิประเทศ ทั้งในสภาพแวดล้อมแบบทะเลทรายภูเขาและพื้นที่ชื้นแฉะพบว่าโดรนสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศและภูมิประเทศได้ดี